โอ้ใบมันยังเขียวเขียวอยู่เลยอ่ะ
มันเนี่ย ข้าวยังไม่นั่นเลยไหม
ใช่รวงโอ้โหรวงสุกหมดแล้ว แต่ว่าใบโอ้โหตรงนี้ลุงแดง
กลาง จานนี้ก็แน่นดีนะเข้าไปดู
แน่นมากเลยนี่ตรงเนี้ยลุงแดง
เนี่ย
โอ้โหแก
อะไรนะพี่แรงที่เอาไปแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่15 ตันเท่าไหร่
15 ตันเอ้ยไม่ใช่14 ตัน92 ถัง5 โลเห็นก็ดูในบินนะข้าวลงมาเนี่ย
อ๋อรถ 10 ล้อไปแล้วนะ
แต่ข้าวราคาลง
เข้า
ข้าวสดด้วยราคาลงด้วย
มันสดอ๋อนี่บินเขาให้บินมาแล้วนี่ไง
ผมดูไม่เห็นเขาบอกผมนะว่า
อ๋อ
ใช่ไหม15 ตันเพราะว่า14 ตัน92 ถังไงผมดูไม่เห็น อันเนี้ย
ถือให้หน่อยเพื่อน
แล้ว8,000
ครับ
ให้7เป็น9ให้อยู่ขอเขาขอใช่ไหมข้าวสดก็มาข้าวลงไง
แสนกว่าบาทแล้ว
นี่ครับ
ใช่ฝนตกลงคาเดือนนะฝนตกทุกโดนทีข้าวแต่เขาบอกข้าวลงด้วยเริ่มลงด้วย
นี่แหละ เจ้าของนา อย่างงามเลย โอ้ยรวงนี้อัศจรรย์จริงๆส่วนใหญ่ที่ผมไปเจอก็คือมันจะดีตรงข้างๆในกลางตรงนี้มันจะไม่ดี
แสนกว่าบาทเกือบ 120,000อ่ะ
คนส่วนใหญ่จะบอกว่าตรงกลางไม่ได้มี โอ้โห
25,450 กิโลกรัม
โอ้ยรถเสียซะแล้ว
น้ำหนักออกน้ำหนักสุทธิ
นี่
14,925
เสียดาย อะไรเขาเป็นอะไรอะรถอะ
นี่ไงขาดอีก
ไม่รู้ ไข่7 ถังครึ่ง7 ถัง 5 โล
โอ้
ใช่ป่ะ
รถมันจอด
100
โอ้โห วิ่งไปแล้วย้อนกลับมาก็ได้อีกแล้วหนึ่งอุ้มครับพี่น้อง ยังมาไม่ถึงเลยอ่ะต้องโกยแล้วอ่ะ ยังมาไม่ถึงรอยนี้แล้วอ่ะ เขาก็โกยแล้วอ่ะแสดงว่า โอ้โหวิ่งไปแล้วก็กลับนี่เขาอึ่งหนึ่งอุ้ม ไปแล้วก็กลับอีกสองอุ้มนะไปแล้วก็กลับอีกสามอุ้ม ที่เหลือประมาณสามอุ้มครับพี่น้อง โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ ได้ไปแล้ว25 ตันครับ10 อุ้ม อันนี้ก็รอลุ้นอยู่ว่าจะได้สามอุ้มไหม สามอุ้มก็ประมาณ7 ตัน อ๋อครับพี่น้อง7 ตันกว่า โอ้โหเอ้า เขาไม่เกี่ยวแล้วอ่ะ <laughs> มันวิ่งมาแล้วแสดงว่า เขาเอามาใส่นาไอใส่รถ10 ล้อแล้วอ่ะ ไม่เกี่ยวแล้วอ่ะใส่รถ10 ล้อแล้วพี่น้อง มันเยอะแล้วอ่ะโอ้โหแค่วิ่งไป ยังไม่ถึง กลับมายังไม่ทันไรเต็มอุ้มอีกแล้ว